ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสงกรานต์ปีนี้โชคดีจงทั่วกันนะ <laughs> จะบอกให้
1 ปีมีครั้งเดียว
สงกรานต์ปิ้วปิ้วปิ้ว
มองเห็นพวกเรา มาร่วมเล่นสงกรานต์เหมือนเมื่อครั้ง โบราณ
ใครๆก็อยากได้น้ำสงกรา
น้ำสงกรานต์
นต์
มาแล้ว
วันสงกรานต์คือวันขึ้นปีใหม่ของไทยขอให้เรื่องร้ายจงมาลายหดหมดสิ้นสูญเรื่องดีจงประสบพบเพิ่มพูนมีแต่คูณสูงขึ้นชีวิตเรา
ต้องขอพรดีๆจากอาจารย์ละ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยวันที่ 13 เมษายนของทุกปีอาจารย์ขออำนวยอวยพรชัยให้ทุกคนนะฮะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนนะครับ
จงแคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุเรื่องทุเรศโรยลาพาอับเฉาบวกเข้าไว้ในใจชีวิตเราลบซึมเศร้าพบสุขทุกทิวาราตรีการ
เป็นวันครอบครัว
วันผู้สูงอายุด้วย
ไปกราบไหว้ญาติผู้ใหญ่เราเพื่อขอสิ่งขอพรวันปีใหม่ไทย
อาจารย์ติงเตือนนิดหนึ่งจะเห็นข่าวเศร้าตามมากับการเดินทางอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่ขับรถเร็วเมาแล้วขับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ขับรถโดยประมาทเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองก็ต้องลดละเลิกเมาไม่ขับรณรงค์กันทุกปี นะครับ
พรดีๆจะมีใน
วันสงกรานต์
สรุปตุบตุบตุบได้ดังนี้ว่าหนทางเดินปีใหม่จงใสสดให้งามงดทุกสิ้นทุกถิ่นฐานขอรับ
เบิกฤกษ์เบิกวิถี
วันปีใหม่ไทย
อ้าวรวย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 
เฮงรวยรวยให้ไปได้สวยรวยให้เฮง ขอให้ทุกคนมั่งมีโชคดีมีเงินเป็นเข่ง มาตลาเล่นมาเล่นมวยให้รวยให้โลป๊อกเด้งการงานเลื่อนขั้นทุกปีให้เป็นเศรษฐีมีแต่รวยกับเฮง
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขออวยชัยให้พรพี่น้องไทยทุกคนมีสุขล้นทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทยของเรานะ <laughs> จะบอกให้
รวยพันล้านท่านอวดมั่งอวดนี้ถ้าดวงไม่ดีมีเท่าไหร่